สวัสดีครับ เบอะ Channel ครับ มาครับ วันนี้ครับ ยามแลงค่ำๆครับ วันนี้ทีมงานเฮา วันนี้มีครับ แมน เป้าสกลนครครับ ดูไว้ใส่ เพราะว่ากี้สามคนนะครับ ไปใส่ไอ้เบ็ดปลากดรอแล้วครับ ตี้ฮิมน้ำแม่ริมเฮา พอดีผมตวยมาครับ พอดีติดภารกิจตะกี้ แต่วันนี้ประมาณแหมสัก 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงใจ๋เบ็ดว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ได้ตั๋วก่อ เดี๋ยวแกมติดตามชมกันต่อไปครับ แต่แน่ๆ นี่เป้าสกลนครเตรียมมาแล้วครับ
เตรียมมา อันนี้ตอนไปใส่นะพี่
ฮะ
ไปใส่แล้วมันถูก มันถูกเยอะ
โอ้โห
ใส่ไปสามสี่ ไอ้
เดี๋ยวเราจะไปจี่ครับ
ใส่สามสี่คันแล้วมัน
เอาไปจี่ตี้ไอ้
รอบแรก รอบแรก
ไอ้น้ำ
รอบแรก
โอเค รอบแรกนี่ว่ากันไปครับ มาติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ พอแล้วช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับ เบอะ Channel กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปดีๆ ต่อไป ถ้าลงนะครับ จะได้บ่พลาด โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เตรียมครอบเตรียมครัวกำ ไปครับ ลูกพ่อนซิ่งเตรียมตั๋วครับ ไป เดินทาง ว่าตะกี้เดินทาง เดินทาง บ่ได้ไปสักเตื้อ รอนึ่ง รอนึ่งครับ อันนี้แต่ละ เตรียมตั๋วแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราจะไป นี่ครับ แคมปิ้ง โอ้ เตรียมครัวมาไม่แหก ไป เดินทางครับ ถึงที่หมายแล้วนะครับ วันนี้ คลิปปลากดใส่น้ำ ใส่ไอ้เบ็ดปลากดน้ำแม่ริมครับ วันนี้รับรองครับ สนั่นแน่นอน วันนี้เตรียมวัตถุดิบ เตรียมหลัว เตรียมหยังมา เราจะมาจัดเต็มวันนี้ครับ
เอาไปใจ๋รอบแรกก่อน
ไปใจ๋รอบแรกก่อน เดี๋ยวไปใจ๋รอบแรกเลย เดี๋ยวนี้มัน 2 ทุ่มป๋ายละ เดี๋ยวไปใจ๋รอบแรก เดี๋ยวมาเจอกัน
วางแผนกันดูเขาอะ ให้ใหญ่สองเจ็ดร้อยเนี่ย เอาเนี่ย
รับรองครับ วันนี้ม่วนแน่นอน ติดตามชมกันไปครับ ว่าจะมีเมนูอย่างแบบสดๆครับ เอาออกแม่น้ำมาเนี่ย เอามาจี่ให้กัน ดู เอาฟืนมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะสอดแทรกด้วยภาษาไทยนะครับ เพราะว่าเกิดถ้าคนอื่นเปิ้นฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะ ก็ภาษาเมือง เฮาจะเป็นภาษาไทยด้วยครับ เป็นระยะระยะ ไป รอบสอง <laughs> เริ่มหนาว บอกครับ ปอ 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 เออ ปอ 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 ครับ นี่ มาแล้วครับ ปอ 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 ดูห้วยทราย <laughs> เมนห้วยทราย เป้าสกลนครครับ วันนี้ เบอะ Channel รับหน้าที่ถ่ายทำบันทึกครับ วันนี้ มาครับ ถึงหมายแล้วครับ ตัวแรก ได้ยินว่าตู้ชัยว่าได้ที่ไหน นี่เหรอ โอ้โห ได้แล้วครับ ตัวแรกครับ ประเดิม
อันนี้ตัวแรกก็แน่แต่ อาจจะตอนอคอ
ตัวนักขี้ <laughs> นี่ตัวแรกครับ นี่
ไปละ
ได้แล้วครับ ไซส์ปลากดปีนี้ก็ไซส์น้อยๆครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกัน นี่ครับ ได้แล้วครับ
ปลากดธรรมชาติ
ธรรมชาติแต๊ๆครับนี่ อันนี้น้ำมันลดสักหน่อยแล้วเนาะ
ลงอะ ลงหน่อย
โอ้ ขี้คร้านลงนะเฮ้ย
เอาไปยัง
จุ่มลุมมาเป้าแล้ว เอาละ พร้อม
ก้มหัวบ่อยู่ในน้ำแน่นอน
อ่ะครับ ไป
นั่นก็ได้เลย
ได้ป่ะ
ว่าไปนะ ใส่ที่ใดก็บ่ฮู้ ฮะ พี่ เอาพี่บ่ได้วันนี้นะ
เอา เป้าสกลนคร ว่าได้ตัวใหญ่เดียวนะ พอผลงานน่ะ โอ้โห โธ่ ปลาช่อนงูเห่า
ดู
นี่ครับ โอ้ โอ้ ใหญ่ ใช้งานมาเนี่ย
ใส่งาม
ปลาช่อนมันต้องมาโชว์เนอะ เดี๋ยวมันจะรุดนะ
ตองขาวอย่างเงี้ย
โอ้ บ่ใช่กระชัง บ่ใช่นั่นล่ะ ปลาวิ่งล่ะ ผ้านั้นเดี๋ยวเขาลักแล้วนะ เขาลักแล้วนะ ใส่หน่อยเป้า ห่วมหน่อย เออเนี่ย ประสบการณ์มีหลายนะเนี่ย ใช่ไอ้ตู้มันกับปลาหลีมันเนี่ยปล่อยนะ
แม่น เนี่ย
แม่งอยู่เข้าปากว่ะ
แม่น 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 ปลดมันนะ ปลดขอครับ ปลดขอครับ
สวิงมา สวิงมา ได้หลายตัวแล้ว
เออ ใจเย็นๆนะ เอากำนี่ กำทาง กำทาง
อ่ะ ห้องมา
ห้องมา ว้า
โอเคครับ ไปต่อครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารวมสรุปยอดดีกว่าครับ ถ่ายเป็นขั้นเป็นตอนไป ถ้าถ่ายไปนี่เราจะไม่ได้มีเมนูละ ประเดี๋ยวนี้ผมก็ตักปลาปิวครับ เดี๋ยวเราชมกันนี่ เราจะไปพักอยู่ที่แห้งที่เรามาตะกี้ครับ ผู้ติดตาม โอ้โห เยอะครับ พี่น้อง อีกหนึ่งตัวครับ ปลากดครับ อีกหนึ่งตัว นี่ครับ โอ้ ปลาปิวก็ได้ครับ โอ้โห วันนี้หากินหมานครับ วันศีล
ปลาปิว
<laughs>
โอ้
ปลาปิว
โดนแน่วันนี้
โดนหลามแน่
โอ้โห วันศีลครับ หากินหมานครับ ทีมงานเรา ซอว่าหากินครับ มากระชังใส่ เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตตักปลาปิวไปเรื่อยๆครับ พร้อมถ่ายแล้วทีมงาน อันนี้เตรียม
ผมขออนุญาต
ตัวอีกแล้วครับฝั่งนี้
ขาน้อยอย่างมาขำข้างออกบอก
มันหวาน
นี่ครับโดนตัวแล้วครับ ฝั่งนี้ โอ้โห โอ้โหขึ้นอ่ะขึ้นอ่ะขึ้นอ่ะ เป้า ฮะ โดนตัวครับไปดูฟังครับตัวสายว่าโดนตัวครับไป ฮะ โอ้โหครับ
โอ้โห
ไอช่อนครับโดนไอช่อนครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับเยอะแยะได้ทำอาหารแน่นอนครับ ไปเราชมกันต่อ โอ้โหไปครับไป
เออ ไซนี่เด้อนี่
นี่ครับ นี่ครับไซส์โอ้โหไซส์งามครับไป
ไซงามเลยเนี่ย
ต่อครับไปครับได้แล้วครับชมต่อครับมาตามผมมาปรับปิวไหม ชมครับมาตามมาครับ ได้แล้วครับนี่ตาย ตายนะครับปรับปิว ตาย เยี่ยมมาเยี่ยมมาครับเยี่ยมมาโอ้ได้สักตัวปรับปิวรุดหมด ช้อนเมาช้อนมันอะโอ้ยอยากจะช้อนนะครับ มาครับเนี่ยโอ้ได้แล้วครับได้ตัวแล้วครับ มาเลยครับ
นี่เหรอ
การกระตุกละ
ฝั่งนี้3 ตัวแล้วเนี่ย
ไปครับชมเป้าสกลนครนะครับสอดแทรกด้วยภาษาเมืองครับภาษาไทยนะครับเป้าสกลนครตอนนี้เก็บเต็มได้ประมาณ 3-4 ตัวแล้วครับฝั่งของเป้า
เยอะเยอะเยอะ โอ้โหเนี่ยอุดมสมบูรณ์เลย
เหยียบไปครับ
พุ่งใส่ทางเขาเดียวเลย
โอ้โหไปเลยครับปลาเข็ม
ปลาลิ้ม
ปลาหลิม ส่งตัวครับของรอบสองปลาหลิมครับจากที่เราใส่แล้วเราใจรอบสอง มันบอกได้แห้งเมื่อไหร่มันแก่กี่นาทีไงเกินชั่วโมงถึง แต่ยังได้คือว่าคุ้มค่าอยู่ครับ อ้าวโห นะ
มาไปสิ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ หากินตามท้องบ้านเราครับ
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ ไหน
นี่
เนี่ย
นี่ มันไม่แม่นด้วยนะ
นี่ครับครับ
มันอย่างนี้นะปุ๊บว่ะ
ฮะ
นี่ครับผม
ฮะ
เออ ที่ทำไมโครบอะ เนี่ย แต่ เออ ไปละ ไปละ โอ้ ปุ๊บเลย ผมเล่นอะ
รอบสองครับ กดแม่น้ำ ไซส์บ่ใหญ่ โอ้ มันก็ว่าสไตล์อะ
เพราะว่าน้ำมันแห้ง
อ๋อ น้ำแห้ง ไซส์บ่ใหญ่
เอาเลย
เอาเลย โอ้ โอ้ ไทยเนี่ย
เอาเลย
เอาเลย ไปเลย เอาเลย เอาเลย
ให้เมน
เอา
เบ็ดมาตัวเดียวนี่นะ
โอ้ หักบนขอเบ็ดนะกะ แม่น หักกันเบ็ดฮะ หักกันเบ็ดบนนะกะ
ไงดีอะ
อ๋อ เอา โอ้ย บ่ใช่เนาะ เดี๋ยวใส่กระชังเนาะ อ๋อ ใส่กระชังไว้ก่อน โอ้ มาอย่างเบ็ดเนี่ย หักปลายเบ็ดฮะ นึก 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 นึก
เบาๆ
นึก นึก ปลากด โอ้ย
ใหญ่อะ
ปลากดมีไซส์ ปลากดมีไซส์ครับ โอ้ ใหญ่เลย
ใหญ่เลยฮะ
ดู
เอาเลย โอ้โห ครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ มีไซส์ครับ มีไซส์ รอบสองครับ มีไซส์อยู่ ได้ตั๋วอยู่ ได้กระเป๋านะ มีไซส์อยู่ครับ
ใหญ่นะ
ต๋า ตั๋วใหญ่นะฮะ อี้กะเนาะ
นี่มันปลาดุกหลง มันหลงเหลืออะ
มันป๋าปี๋เนี้ย แต่มันเข้าลำหน่อยแล้วเนาะ
โอเค ก็เอาเนาะ หวาน ถ้าได้อยู่กั๋นนี่ม่วนอะเนาะ
ถ้าใส่ไม่อะ
ใส่อะ
เอามาครับ รอบสองครับ ตอนนี้เราจะขึ้นบนฮิมน้ำ จะไปเจอกั๋นตี้พักห้างนาตะกี้ครับ เหมือนเก่าครับ อ้อ เดี๋ยวมาดูผลงานครับ ได้มากี่ตั๋วครับ รอบสอง เป้าสกลนครเก็บเบ็ดครับ เบ็ดตี้อยู่ไอ้หน้าฝายนะครับนี่ หน้าฝายไปเก็บครับ วันนี้พอครับ วันนี้พอมาหากิ๋นกั๋นมอกสบายๆ กิ๋นกั๋น บนห้องนอกสถานที่ วันนี้ครับ ไปครับ โอ้โห คัดสรรครับทีมงาน นี่ปลาปิวเยอะๆ เอากบ เอาคอปลาปิวเลย
นี่ก็
เอากบจ้งใส่ปลา เอากบจ้งใส่ตี้ไอ้ปลากดนะ โอ้ เดี๋ยวได้จี่ ได้จี่นั่นน่ะ โอ้ โอ้ ได้เยอะเลยนะ โอ้โห
สามสี่ตัว
โอ้ ได้เยอะครับ เมนู คือของคืนนี้ โอ้โห นี่ครับ รอบแรกของคืนนี้ครับ
ชัดเจนเลย
ปลาหลิมสาม
สาม
ปลากด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้ ปลากดเนี่ย สวยงามเนาะ
วันนี้ให้จะมาจี่ครับ กิ๋นแบบสดๆครับ วันนี้บ่มีเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเสียไอ้รสชาติของปลาแม่น้ำครับ ไป โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวดังไฟสักครู่ครับ เตรียมกองฟืน เดี๋ยวจะมาดังไฟ จะกลับไปครับ ดู ปลาปิวครับ นี่ก็มีดู กบเป็นตวง
นี่กบอ่ะ
ก็ได้อะ เอาแล้วไง
ระวัง
อันมา
โอ้โห สุดยอดครับ
ถ่ายรูปอะ
นี่ครับ สุกแล้วครับ ปลากดน้ำมะริมเนี่ย เราจะมากิ๋นจิ้มกับ มันจะ เปิ้นฮ้องว่ากิ๋นกับเกลือ กิ๋นกับเกลือครับ เกลือเม็ด บ่ต้องได้ปรุง โอ้ เนี่ยปลาปิว โอ้โต โอ้ ก็เอาได้ ก็จะไหม้ นี่
กล้องหยัง
สร้างภาพครับ
กล้องจะไหม้
กล้องจะไหม้ครับ เบิร์ด Channel ครับ โอ้โห ผู้ติดตามนะครับ สำหรับผู้ติดตามที่เป็นคนภาษากลางนะครับ เบิร์ด Channel จะพยายามจะอู้ภาษากลางให้ท่านผู้ติดตามได้มารับชมกัน เพราะว่าเฮาจะบรรยายเสียงบ้านเฮา แล้วก็บรรยายทั้งภาษากลาง เพื่อรับชมพร้อมกันนะครับ
หอมขนาดเนอะ หอมซอดๆ
โอ้โห นี่ครับ หอม
นี่รสก็มีนะเป้าเนาะ
ครับ ปิดไฟก่อน ใช่ไหม
ผักกะแยงมีเหรอ
เอา ถ้าถ่ายทำต้องกิ๋นแล้วว่าลำบ่ลำเนี่ย
ส้มไปหน่อยเว้ย
เป้า
ปลาสะแงะ
ปลาสะแงะ
ลำบ่ลำเขาต้อง เป็นไงเป้า อร่อยเหรอ ลำครับ สดๆเนาะ โอเค เนี่ย แม่น อ่องปลามีนะเนาะ
เด็ด
โอ้โห เด็ดสุดครับ ตัวนี้ เมนู
บ้านเฮาแต่
อันนี้ก๋างทุ่งก๋างนาครับ ต๋ามบ้านเฮา เวลาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ โอ้ เนี่ยเป๋น
ปลาลิมพี่มากิ๋น
นี่มันมาดีครับ เฮาได้มาลงซอกปลากั๋น แล้วมากิ๋น นั่ง เดี๋ยวต้องเคลียร์ครับ อันนี้แห้งไว้หอมเนาะ ขออนุญาตนะครับ เนี่ย ตั๋วใส่เป้า โถฮะ พอได้ถ้วยนะ เต็ม โอ้โห อันนี้นะ ชอบหาในปั๊มเออ ไปภัตตาคารห้าดาวมีกิ๋นนั่นแหละ
มาลำ
ว่ามันลำปุ๊บไปกิ๋นกั๋น เดี๋ยวนี้เขาเนี่ยเหมาะ
มันส้ม เขาลืมจิ้มก็ได้ ใส่หมูได้ ได้
ส้มป่ะ
ส้มหน่อยเฮ้ย
ก็ใส่สามกีบไปได้นะ มะเขือส้มยังมี มะเขือส้มยังมีน่ะ
ต้องเอาเกลือตัด
น้ำ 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 น้ำ
อันนี้เมนูหยัง
หลาม
หลามปลาครับ
แกงปลาเหนียว ปลาปิ๋ว
เนาะ ถ้าท่านติดตามเบิร์ด Channel ครับ FC ดูครับ บรรยากาศนี่ อยู่กันริมห้างนา บรรยากาศดีที่สุด ที่สุดของบ้านนอกบ้านเฮาวันนี้นะครับ โอ้โห สุดยอด อากาศเริ่มเย็น เหมือนอยู่ในห้องแอร์อะ ที่มันมีอุณหภูมิประมาณ 23 หรือ 22 องศานะ วันเดียวนะครับ มันเย็น มันม่วน เดี๋ยวเฮาจะใจ๊รอบสองอยู่ เฮาบ่ย้อถอยครับ ทีมงานเฮาไปเรื่อยๆ นี่ครับ ครับ
คนนี้
อ๊อกปลาปิ๋ว น้ำพริกโดยตู้หุ้ยซาย มาแล้วครับ อันนี้ปลากด โอ้ อย่ามาน้ำผิงแมน
โอ้ หมอ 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 มันมืด มันมืด มันมืด
ปลากดสดครับ ที่เฮากินปลากดสดๆ ปลากดที่เฮาได้มาครับ สดๆ กินแบบเจียวกับเกลือครับ ไป ยาวกลับไป เดี๋ยวรอบสองมีต่อไปครับ ติดตามกันไปครับ อันนี้แบบบ่ต้องแม่น้ำนะครับ อันนี้เนาะ บ่ต้องใส่ขี้ สดๆ ครับ
เดี๋ยวมันมีปัญหาลำเดือนน่ะ เอาแก้ววางใกล้กูเนี่ย กู
อร่อยครับ โอ้โห นี่
แม่นอันไหนของ
บอกเลยว่า บอกเลยครับ อันนี้ FC ติดตามครับ บ่ได้ใส่ขี้ บ่ได้อย่างสักอย่าง บ่ได้ขอกินครับ มันเป็นปลาปิ๋วแม่น้ำ อร่อยครับ
กินได้ตึงก้าง
กินได้ตึงก้าง แคลเซียมสูงครับ นี่ โอ้โห ขั้นใดอยากจะมาครับ
บ่ต้องมานะครับ
บ่ต้องมา หนาวช่วงนี้ ลงน้ำโดยมันม่วน ตุ๊ก โอ้โห อร่อยครับ อร่อย เอาละครับ ผู้ติดตามเบิร์ด Channel ครับ เดินทางมาถึงช่วงเวลาอันสุดท้ายของค่ำคืนนี้ วันนี้เบิร์ด Channel นะครับ ขอจะปิดคลิป วันนี้ใส่เบ็ดปลากดครับ <laughs> ผู้จัดการเทควันนี้มาสู้ มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายครับ วันนี้ค่ำคืนนี้เริ่มหนาวแล้วครับ ฮะ
ไม่ใช่สุดท้าย สายสุดเกินวะ
อ๋อ สุดท้ายสายสุดครับ อ๋อ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าต่อไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เบิร์ด Channel ครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง จะไม่ได้พลาดคลิปที่จะออกครั้งต่อไป ให้ท่านผู้ติดตามเบิร์ด Channel ได้รับชมต่อไป
2-3 เดือนนี่เหรอ ออกอะ
<laughs> อาจจะมาถึงขนาดนั้น เหมือนออกครับ ออกแล้วมีคลิปดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามครับ วิถีกินอยู่แบบชาวบ้านของเบิร์ด Channel และทีมงานหากินหมานของเฮาหมู่บ้านห้วยทราย ติดตามกันไปครับ คืนนี้ลาไปก่อนนะครับ กับค่ำคืนนี้ กับบรรยากาศหนาวๆ ฮ้อนๆ หน่อยๆ บรรยากาศดีๆ ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าต่อไป เบิร์ด Channel นะครับ สวัสดีครับ